เทศบาลตำบลเวียงตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลเวียง อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย มีพื้นที่ 120 ตารางกิโลเมตร หรือ 75,000 ไร่ ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของที่ว่าการอำเภอเชียงของ อยู่ห่างออกไปประมาณ 1 กิโลเมตร
เทศบาลตำบลเวียงยินดีต้อนรับเจ้า
ภูมิประเทศส่วนใหญ่จะเป็นเนินภูเขาและที่ราบสูง เป็นพื้นที่ป่าซึ่งประกอบด้วย ป่าเบญจพรรณและป่าเต็งรัง มีลำน้ำหลายสายที่เป็นแหล่งน้ำสำคัญที่หล่อเลี้ยงชีวิตของประชากรในตำบลเวียง แล้วจึงไหลลงสู่แม่น้ำโขง แม่น้ำสายสำคัญที่คอยหล่อเลี้ยงชีวิตชาวเชียงของเป็นเส้นแบ่งพรมแดนที่กั้นระหว่างประเทศไทยและสปป.ลาว เทศบาลตำบลเวียงนั้นมีพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมด 11 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ 1 บ้านหัวเวียง หมู่ที่ 3 บ้านสบสมไม่เต็มพื้นที่ หมู่ที่ 4 บ้านทุ่งดุก หมู่ที่ 5 บ้านทุ่งทราย หมู่ที่ 6 บ้านห้วยเม็ง หมู่ที่ 8 บ้านเวียงแก้วไม่เต็มพื้นที่ หมู่ที่ 9 บ้านดอนมหาวัน หมู่ที่ 10 บ้านโจโก้ หมู่ที่ 11 บ้านทุ่งนาน้อย หมู่ที่ 13 บ้านทุ่งพัฒนา หมู่ที่ 14 บ้านห้วยกอก มีครัวเรือนทั้งหมด 3,786 ครัวเรือน มีประชากรทั้งหมด 9,300 คน ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ และประชากรเทศบาลตำบลเวียงบางส่วน นับถือศาสนาคริสต์และอื่นๆ ลักษณะขนบธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่น จะเป็นแบบล้านนา โดยมีลักษณะเด่นในด้านภาษาพูด การแต่งกาย การปฏิบัติตามประเพณีดั้งเดิม และการสร้างบ้านเรือน ภาษาท้องถิ่นในพื้นที่มีความหลากหลายตามชาติพันธุ์ เช่น บ้านทุ่งพัฒนาและบ้านทุ่งนาน้อย เป็นหมู่บ้านชนเผ่าม้ง ใช้ภาษาม้งในการสื่อสาร บ้านห้วยกอก เป็นหมู่บ้านชนเผ่าขมุ ใช้ภาษาขมุเป็นภาษาถิ่น หมู่บ้านห้วยเม็ง เป็นหมู่บ้านไทยลื้อ ใช้ภาษาไทยลื้อในการสื่อสารจนกระทั่งถึงปัจจุบัน
อำเภอเชียงของ เมืองที่ในอดีตถูกขนานนามว่าเมืองท่า เมืองทางผ่าน แต่ในปัจจุบันได้รับการพัฒนาและส่งเสริม จนกลายเป็นเมืองแห่งจุดหมาย ที่ใครๆก็ปรารถนาจะมาถึง โดยแลนด์มาร์คสำคัญหลายๆจุด ก็ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ดูแลของเทศบาลตำบลเวียง อำเภอเชียงของนี่เองค่ะ วัดเทพนิมิตร สุดเขตแดนสยาม สำนักสงฆ์ที่ตั้งตระหง่านอยู่บนยอดเขาเหนือแม่น้ำโขง เป็นจุดหมายแรกที่นักท่องเที่ยวแทบจะทุกคนที่เดินทางมาถึงอำเภอเชียงของ จะต้องแวะขึ้นไปชมพระอาทิตย์ขึ้น ณ จุดชมวิว สุด unseen บนเทพนิมิตร ขอบอกเลยว่าสวยงามไม่แพ้ที่ใดเลยค่ะ โดยเฉพาะหน้าหนาวจะเห็นทะเลหมอกปกคลุมไปทั่วทั้งเมืองเชียงของเลยล่ะค่ะ ก่อนเดินทางต่อ หากใครมีโอกาส อย่าลืมไปกราบขอพรหลวงพ่อไพบูลย์สุมังคโล พระมหาเถระ แห่งวัดเทพนิมิตร เพื่อเป็นสิริมงคล ก่อนเดินทางไปเที่ยวที่อื่นๆด้วยนะคะ หลังจากดื่มด่ำบรรยากาศอันสุดอลังการบนวัดเทพนิมิตรจนอิ่มเอมใจแล้ว ก็เดินทางกันต่อ โดยตลอดเส้นทางจะมีวิวทิวทัศน์สวยงาม ให้เราได้ชื่นชมบนถนนที่เรียกกันว่า Paradise Road ค่ะ ใช้เวลาเดินทางไม่นานก็จะมาถึงที่หมู่บ้านห้วยเมง หมู่บ้านของชาวไทยลื้อ ที่ซึ่งเราจะได้เรียนรู้วิถีชีวิต และขนบธรรมเนียมของชาวไทยลื้อกันค่ะ ห่างจากหมู่บ้านเล็กน้อย มีโบราณสถานสำคัญ ชื่อว่าพระธาตุจอมเมง ติดอยู่กับแม่น้ำโขง ใครมาที่ห้วยเมง ก็อย่าลืมไปสักการะกันนะคะ จากนั้นเดินทางกันต่ออีกสักนิด ก็จะเข้าเขตหมู่บ้านหัวเวียง ซึ่งมีแลนด์มาร์คสำคัญของเขตเทศบาลเวียงอยู่หลายจุดเลยล่ะค่ะ เริ่มต้นที่พุทธอุทยานภูสวรรค์ สถานที่ตั้งพระพุทธเจ้าสีเชียงของ หรือพระเจ้าตนหลวง องค์พระพุทธรูปขนาดใหญ่ที่กลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของเมืองเชียงของไปแล้ว เพราะไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของเทศบาลตำบลเวียงจะเห็นองค์พระพุทธรูปอยู่นั่นเอง หลังจากชื่นชมความอลังการของพระพุทธเจ้าศรีเชียงของ แล้วก็มาต่อกันที่วัดหัวเวียง อีกหนึ่งวัดเก่าแก่ในเขตเทศบาลเวียง ที่ได้รับการบูรณะใหม่อย่างสวยงาม ใครที่ชอบถ่ายภาพไม่ควรพลาดเลยนะคะ จากวัดหัวเวียงสามารถเดินข้ามถนนเพื่อเยี่ยมชมแปลงเกษตรของนักเรียนโรงเรียนบ้านหัวเวียงโกสันวิทย์ที่เด็กๆเพาะปลูกและดูแลพืชผลไม้ไว้สำหรับประกอบอาหารกลางวัน รวมไปถึงขายให้กับผู้ที่สนใจด้วยล่ะค่ะ ได้เวลาที่นักท่องเที่ยวต่างรอคอยเมื่อมาเยือนเชียงของ นั่นก็คือการล่องเรือชมแม่น้ำโขง สายน้ำที่มีความผูกพันกับชีวิตลุ่มแม่น้ำโขงของชาวเชียงของมาอย่างช้านาน ในช่วงฤดูร้อน แม่น้ำโขงจะใสเป็นพิเศษ เหมาะแก่การล่องเรือ ชมโขดหิน แก่งผา และยังมีหาดทรายให้เราได้แวะเล่นน้ำด้วยนะคะ แต่ถ้าใครอยากลองเล่นน้ำโขงจริงๆ แนะนำที่นี่เลยค่ะ หาดบ้านดอน หาดที่ชาวเชียงของและนักท่องเที่ยว นิยมมาเล่นน้ำกันที่นี่ สามารถเดินทางมาโดยรถ หรือจะล่องเรือมาก็ได้นะคะ หาดบ้านดอนตั้งอยู่ใกล้สถานที่สำคัญระดับประเทศ นั่นก็คือสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 4 ด้วยล่ะค่ะ เล่นน้ำกันจนชื่นใจแล้ว ก็ได้เวลา slow life ดื่มด่ำบรรยากาศเมืองเชียงของ ในเขตพื้นที่เทศบาล บนเส้นทางเลียบน้ำโขง ที่สวยงามตลอดสายเลยค่ะ ปิดท้ายกันด้วยแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองเชียงของ นั่นก็คือสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ ที่ชาวเชียงของเรียกกันว่าลานปลาบึกเจ็ดสี เพราะมีรูปปั้นปลาบึก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเมืองเชียงของ ตั้งตระหง่านหันหน้าไปทางแม่น้ำโขง ในยามค่ำคืน ทางเทศบาลเวียงซึ่งเป็นผู้ดูแล จะเปิดไฟสวยงามทั่วทั้งสวน และที่ตัวปลาบึกก็จะเห็นเป็นเจ็ดสีนั่นเองค่ะ
ในเขตพื้นที่ของเทศบาลตำบลเวียงนั้น มีหน่วยงานที่คอยรับใช้ประชาชนอยู่เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็น ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กรมป่าไม้ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่าเรือเชียงของ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 4 ในด้านสาธารณสุขนั้น มีสถานพยาบาลตั้งอยู่ในเขตพื้นที่หนึ่งแห่ง คือ โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเชียงของ ด้านการศึกษาในเขตพื้นที่ของเทศบาลตำบลเวียงนั้น มีการใส่ใจให้กับการมุ่งเน้นของการศึกษาเป็นอย่างมาก จึงทำให้มีสถานศึกษาอยู่ถึง 13 แห่งด้วยกัน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน 6 แห่งได้แก่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหัวเวียง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านห้วยเม็ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านดอนมหาวัน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทุ่งนาน้อย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทุ่งพัฒนา1และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทุ่งพัฒนา2โรงเรียนระดับประถมศึกษาของรัฐจำนวน 5 แห่งได้แก่ โรงเรียนบ้านหัวเวียงโกสันวิทย์ โรงเรียนบ้านห้วยเม็ง โรงเรียนบ้านดอนมหาวัน โรงเรียนบ้านทุ่งนาน้อย และโรงเรียนอนุบาลทุ่งทรายพัฒนา โรงเรียนประถมศึกษาของเอกชนจำนวน 2 แห่งได้แก่ โรงเรียนพระกุมารเยซูเชียงของ และโรงเรียนลูกรักเชียงของ โรงเรียนมัธยมศึกษาของรัฐจำนวน 1 แห่งได้แก่ โรงเรียนเชียงของวิทยาคม โรงเรียนมัธยมศึกษาของเอกชนจำนวน 1 แห่งได้แก่ โรงเรียนลูกรักเชียงของ การประกอบอาชีพของประชาชนในพื้นที่มีหลากหลายไม่ว่าจะเป็น การเกษตร พื้นที่ส่วนมากเป็นพื้นที่ราบเชิงเขา การเกษตรกรรมส่วนมากจะเป็นการปลูกพืชยืนต้น เช่น สวนผลไม้ สวนยางพารา การประมงก็นับเป็นหนึ่งในอาชีพสำคัญของชาวเชียงของที่มีมาอย่างยาวนานด้วยเช่นกัน เป็นการทำการประมงตามแหล่งน้ำธรรมชาติที่สำคัญ คือแม่น้ำโขง และส่วนมากเป็นการประมงตามธรรมชาติ การปศุสัตว์ การเลี้ยงสัตว์ส่วนมากเป็นการเลี้ยงเป็นรายย่อยควบคู่ไปกับการประกอบอาชีพด้านอื่น เป็นการเลี้ยงตามธรรมชาติเป็นหลัก ด้านคมนาคมนั้นมีรถโดยสารประจำทางอยู่หลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นรถประจำทาง3ล้อโดยสาร มีให้บริการอยู่หลายจุดด้วยกัน ในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลเวียง หรือจะเป็นการเดินทางไกล ก็มีรถโดยสารประจำทางอยู่เช่นกัน รถเมล์แดง เป็นรถโดยสารติดพัดลมที่ใช้เดินทางไกลออกนอกเขตเทศบาลตำบลเวียง กว่า 25 ปี ที่เทศบาลตำบลเวียงได้ทุ่มเท แรงกาย แรงใจ เพื่อดูแลประชาชน และมุ่งมั่นที่จะพัฒนาเชียงของไปสู่ความเจริญก้าวหน้าอย่างไม่หยุดยั้งต่อไป
แม่น้ำโขงไหลผ่าน
แม่น้ำโขงไหลผ่าน ผสานวัฒนธรรมชนเผ่า
ผสานวัฒนธรรมชนเผ่า เล่าขานตำนานไทลื้อประตูใหม่สู่อินโดจีน
เล่าขานตำนานไทลื้อ ประตูใหม่สู่อินโดจีน